รีวิวเครื่องเล่นเทป Panasonic นะฮะ เทป 2 หลุมนะฮะ เล่นได้ทั้ง 2 หลุม ตัวนี้เล่นได้เต็มระบบ เสียงแน่นเสียงดีมากนะครับ เครื่องนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นไฟร้อยนะฮะ ลูกค้าต้องการหม้อแปลงไฟร้อย ที่จะเสียบแปลงจากไฟบ้านเรามาใช้เครื่องนี้นะฮะ พร้อมสายไฟบวกเงินเพียง 150 บาทนะครับ แจ้งได้ใน inbox นะครับ ตัวนี้เครื่องใช้ได้เต็มระบบ EQ ปรับได้นะฮะ surround double bass ได้หมดนะครับ วิทยุถึงคือ 108 บ้านเรา ตัวนี้มี Line in ด้วยนะครับ หูฟังเสียบออกปกติ เดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุครับ
บอกเขาว่าคงจะใช้เวลา
ตัวนี้เสียงดีมากครับ EQ ปรับได้หมดนะฮะ
ข่าวลือ
แค่ไหนอย่างไรเนี่ย
เรื่อง อันนี้นะแล้วก็
อยากตาย
เอา
เอสเนี่ย ไป พูดจา ในเชิงเหยียดสีผิวเนมาร์นะครับผม
ปรับ EQ ได้ปกตินะฮะ
อันนี้เป็นตามคำกล่าวอ้างของเนมาร์หลังจบแมตช์นะครับ
volume ปรับปกติ เสียงดังดีมากครับ
เขาบอกว่า เฮ้ย ที่ไปต่อยอัลบาโรกอนซาเลสเนี่ย
นี่ mono stereo ฮะ
เพราะว่ามันเหยียดผิวผมอะไรอย่างนี้นะครับผมโดยใช้คำว่า
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะครับ
monkey motherfucker นะครับผมก็คือเป็นลิงอะไรเงี้ย
ครับ
อะไรประมาณนี้
เครื่องกอหน้ากอหลังได้ทั้งสองฝั่งนะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวา
ครับ
ทำให้เนมาร์ก็ไม่พอใจมาก แล้วก็มีการไปประท้วงผู้ตัดสินอะไรต่างๆ
ทดสอบฟังที่อัดเมื่อกี้นะครับ
นะครับผมก็คือเป็นลิง
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะฮะ
อะไรเงี้ย
ครับ
อะไรประมาณนี้ไอลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันน่าจะหยาบกว่านั้นน่ะถ้าจะแปลกันตรงี
เทปเส ยงดีมากฮะ สายพานใหม่นะฮะไม่หย่อนไม่ยานนะครับ
เนมาร์ก็ไม่พอใจมากแล้วก็มีการไปประท้วงผู้ตัดสิน
เดี๋ยวทดสอบฟังเทปหลุม ทดสอบจากหลุมซ้ายนะฮะ เทปเสียงดีมากครับ
火の玉。
นี่หลุมขวานะฮะ เสียงดีมากครับ
ゲイル共に信じてブルーゲイル戦え共に君を求めて砂塵をくぐり流した獅子よ命育む風からしか。
เสียงดีจริงๆครับตัวเนี้ย แนะนำเลยนะฮะสำหรับ ที่ชอบฟังเทปนะฮะเล่นได้เต็มรูปแบบทั้ง2หลุมนะฮะเดี๋ยวสอบระบบ Line in นะฮะ Line in จะต่อจากเครื่องนี้นะครับ ติดปกตินะฮะ พอดีเครื่องนี้ไม่ค่อยมีคลื่นนะฮะ Line in นี้ต่อได้ทั้ง รู1รู2นะฮะ ถ้าคนมีเสียบจากโทรศัพท์ได้2เครื่องพร้อมกันเลยนะครับ1 2นะฮะ นี่ฮะปิดได้ โอเคครับขอบคุณครับ